สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเมืองแดนนรกแดนสวรรค์นะครับเนาะ มาเมืองจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ พี่น้อง FC ครับผม ไปฟังกันครับผม ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมานครปฐมนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศครับผม ทางนรกสวรรค์นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็สิพาแม่ครูเพิ่นเข้าไปข้างในนะครับเนาะ สิมีเด็ดๆ แบบใดครับผม มื้อนี้ไปฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้ แดนนรกสวรรค์นะครับ
มาสิพาย่างข้ามบันได
ครับผม ชมไปนำกันนะครับเนาะ ชมบรรยากาศไปนำกัน
อันนี้น่าจะเป็นแดนสวรรค์ หรืออาจ อันนี้ทางนี้เป็นแดนนรกค่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ครับผม
ปู่ตาไปก่อนแล้วค่ะ ปู่ตา
ปู่ตาไปก่อนแล้วนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับ
วิ
ปลาเป็นตัวใหญ่ครับผม ปลาบึก ตัวใหญ่มากครับผม
ปลาสวาย
บรรยากาศนะครับ พี่น้อง FC ครับผม
ภายในนี้ไม่ได้หวงห้ามแต่ประการใดครับ พาหมู่พาคณะของท่านเข้ามาดูมาชมกัน ว่าภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้จะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำสร้างขึ้นมา ให้เราได้ดูได้ชมกัน เพื่อจะได้เป็นนิมิตติดตาของเราไป ว่าภายในนิโคธาราม
นิโคธารามครับ
ที่พระพุทธเจ้าได้เข้าหนดลใจ
เป็นบรรยากาศนะครับ
ได้นำสร้างขึ้นมาให้เราได้ดู
นรก เมืองนรก แดนนรก
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะมา
แค่ไหนนะครับ ในเมื่อเราได้มีโอกาส
อันนี้คือมาเบิ่งเป็นตัวอย่าง
ครับผม
ที่เขาสิไปสร้างหม่องวัดภูเททองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพื่อจะได้เป็นนิมิตติดตาของเราไป
เบิ่งไปนำกันนะครับ บรรยากาศ
ว่าภายในนี้หลวงพ่อได้ปิดทองไว้ถึง 3 ล้าน 8 แสนนี้ จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดอกบัวกับพวงมาลัยไปถวายที่พระองค์ท่าน ซึ่งทรงนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองนะ
อันนั้นคือขาหมูบ่ค่ะ เพราะว่าหัวเป็นหมูเนาะ
ครับ
จากพระพุทธองค์ท่าน
น่ากลัวมากนะครับพี่น้อง FC นี่แหละเฮ็ดสร้างความดีไปนำกันครับผม
เพราะภายในนี้จะจุดธูปไม่ได้นะ เราก็พา
เฮาสิได้ว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
ครับชาวคณะทุกที่นะ ได้พาหมู่พาคณะ เราเดินทางข้ามสะพาน มาถึงแล้วกับพุทธวิหารวิมานทอง เราก็เข้ามาดูมาชมกัน ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงาม
เปรตบ่ค่ะ
เปรตครับผม
สักแค่ไหนนะครับ
ถูกแทงนะครับ
ฝากกุศลก็มาจบที่ทางด้านนี้นะ เราได้ฝากชื่อฝากนามสกุลของเราไว้
อันนี้คือ
ภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้ เราก็มาจบที่ทางด้าน
นี่ก็คือ
นี่เนาะค่ะแม่ครู
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
มื้อนี้แม่ครูพามาเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
แม่ครู
ที่ปู่พามานะคะคือ เมืองนรกสวรรค์เมืองนรกเมืองสวรรค์เนาะค่ะ
แม่นครับ
สถานียมทูตสิพาย่างไปเป็นหลายนะคะ
อันนี้มัน หมากนกค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ มาดู
อืมเอ้า
น่ากลัวเนาะน่าเป็นตาย้าน
ขาสัตว์แต่ละอย่างบ่คะแม่
ฆ่าสัตว์แต่ละอย่างครับผม
ค่ะเป็นตาย้านหลายอย่างหลายแนวทางคุณเพิ่นว่ามีอีก
เนาะ
โทษของการเล่นชู้มีอีก
อืม
ครับผม
หลายเนาะ
อืม อันนี้คือนก
นี่ก็มี
กินต้นงิ้วไปแล้วก็ตกลงมานกก็สิคือเก่า
อีก คือสวดอีก อันนี้
มันเกิดเนาะค่ะ
ค่ะ คุณครู ตัวอย่าง ที่ว่ามาเบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็คือนี่แหละค่ะเมืองนรกวันเป็นตาย้านส่ำใด
ขึ้นแล้วตกลง
ครับเมืองนรก
อันนี้เงี้ยวน้ำตัวเงี้ยวน้ำค่ะ
มา
มาทางพี่มาทางพี่
ครับผม
อยู่ด้านบนบัลลังก์ทองแห่งนี้ อยู่ภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้นะครับเราก็
อันนี้ดึงลิ้น
บรรยากาศน่ากลัวมากนะครับเนาะ อย่าพากันเฮ็ดบาปเฮ็ดบ่แนวบ่ดีนะครับเด้อพี่น้อง FC
ตัวพ่อตัวแม่เนาะค่ะเนาะ ก็สิถือเพิ่นดึงลิ้นเนาะ
ดึงลิ้นครับผม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปิดทองคำไว้
พ่อโกงมัน
3 ล้านกว่าแสนทีเดียว
อันนี้
โอกาสกันแล้วก็พาคณะ
ของมา
จะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพก็ได้นะครับภายในนี้ไม่ได้ห่วงห้ามนะ เราจะได้รูปได้ภาพที่สวยสดงดงามมากทีเดียว
อืม ตัวสูงใหญ่ค่ะ
ทางบ้านกัน ว่าภายใน
ค่ะพ่อตีแม่
นี่ละเปรตเพิ่นว่า
ค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เมืองนรกปู่พามาเบิ่งเมืองนรกก่อน
เนาะ
ก่อนสิไปเบิ่งเมืองสวรรค์
ครับ
อันนี้คือเมืองนรกเนาะค่ะ
มาเมืองนรก เมืองนรกนะครับ
มีหลาย
เอาไปฝากคนทางบ้าน
อย่างนี่ล่ะให้เบิ่ง นี่ก็คือตัวอย่างนะคะเด้อ
ครับนี่คือตัวอย่างครับผม
ปู่สิพาสร้างแต่ว่าอาจจะสถานที่เฮาอาจสิบ่กว้างเฮาสิเอาแต่
คนโกรธมีผิวพรรณเศร้าหมอง
เฮาสิเอาแต่อันนั้นนะ
และอยู่อย่างเป็นทุกข์
ครับ
แล้วนะครับ
มาดูตัวอย่างหลายๆอย่าง
พุทธวิหารล้อมรอบแห่งนี้นะครับ
ถ้ามาเถียงเป็นตัวอย่างเลยนะ
เราก็จะมาถึงที่แล้วนะครับพุทธวิหาร
อันนี้สัตว์นรกสัตว์เนื้อสารนะคะ
ครับผม
ของโลกที่แห่งหนึ่งที่อยู่ในอารามวัดไผ่ดงแห่งนี้
อันนี้
ปู่เพิ่นพาสร้างบุญสร้าง
เปรตทำลายของวัดค่ะ
ครับ ทำลายของวัด
ผู้ใดมักอันนี้เนาะค่ะเนาะ เอาของวัดของหยังเป็นของส่วนตัว
อันนี้เป็นตาย้านค่ะ เอกมา อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเปรตผู้ เปรตผู้ฆ่าพระมีพระคุณเนาะค่ะ
ครับ
เอาใหญ่ๆ
นี่ค่ะ ฆ่าผู้มีพระคุณเป็นเปรต ก็คือเลื่อย
ครับผม
ตัดคอแล้วค่ะเนาะ
เลื่อยตัดคอครับ
ตัวอย่างเพิ่นก็เด้อ หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
อันนี้เปรตคือ
มาเมืองนรกนะครับ เมืองนรก สุราเมรัยนะครับ
กินแล้วแล้วด่าพ่อด่าแม่เสียค่ะ จะเป็นเปรตคือกัน
ตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างหลายอย่างนะคะเนาะ
อันนี้นี่ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ ข่มขู่แล้วก็รีดไถเงินพ่อแม่นี่ค่ะ นี่ค่ะ พระเอก
ครับผม
นี่คือเป็นเปรตอีกเปรตประเภทหนึ่ง อันนี้ขายของโกง โกงตาชั่งนะคะ
โกงตาชั่ง
ตาชั่งนะคะ ตาชั่ง
ครับ โกงตาชั่ง
แม่นค่ะ ก็ถืกหอกแทงตานะคะเนาะ
ครับผม
บ่ซื่อตรง
ลักขโมยครับ
ชอบลักขโมย เพิ่นก็สิตัดแขนทางใดขโมยอะค่ะ ตัดออก อันนี้ยังอีกค่ะ น้องหญิง อันนี้นี่คือผู้ใดเฮ็ดแท้งค่ะ ก็สิมีลูกน้อยนี่เนาะ
ครับผม เฮ็ดแท้ง
อันนี้ขายยา
บรรยากาศไปนำกันนะครับ พี่น้องเอฟซี
ก็ไปผูกข้อ
ครับ ผูกคอ 10 ศาสตร์ หลายศาสตร์
แม่ตะเคียนนี่บ่ แม่ตะเคียน
ครับ แม่ตะเคียนครับผมเนี่ย
แม่ตะเคียนนะคะเนาะ
กระทะทองแดงก็มี
เดี๋ยวจะไปดูกระทะทองแดงนะคะเนาะ
ครับผม
จะสิพาไปทางพุ้นเป็นเมืองสวรรค์
นี่คือแม่ตะเคียนนะครับเนาะ แม่ตะเคียนที่จังหวัดนครปฐมนะครับเนาะ มื้อนี้เสี่ยเอกก็ได้พาเดินทางมา ขับรถเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับเนาะ พาแม่ครูมาผ่อนคลายนะครับเนาะ
เจ้าแม่เนื้อทองกับเจ้าพ่อทองคำผู้เพิ่นคุ้มเปรตเพิ่นรักษานรกเนาะค่ะ
ครับเพื่อคุ้มเป็ด
ผู้ใดก็มาขอพรขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภแต่แม่ครูก็สิเสี่ยงเซียมซีจุดให้ FC เบิ่งเนาะ
เอาขอเชิญคุณพี่คุณน้าคุณอามีโอกาสมาแล้วจะมาร่วมทำบุญทำกุศลกันได้นะครับนะ
ขออนุญาตเด้ อ เจ้าพ่อเจ้าแม่ขออนุญาตเด้อ FC
มาร่วมเป็นเจ้าภาพจะด้วยได้ดินด้วยกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอน
ขอเสี่ยงทายให้ FC ได้ร่วมบุญเด้อ
สร้างโลงศพก็มาเขียนชื่อได้เลยจากมาน้อยแล้วแต่ศรัทธากันนะครับ
เอาไฟเช็ด เอียกอันนั้นไป
ถ่ายอยู่ครับ
ขออันไฟแช็กเนี่ย
ไฟแช็กไฟแช็ก ยืดหลุดไหล
เดี๋ยวอันนี้สิเสี่ยงทายให้ FC เด้อค่ะเด้อ
เสียงเซียมซีนะครับมื้อนี้ครับผม
เสี่ยงทายให้ FC พ่อแม่ครูได้มาแล้วก็มาขอพรจากเจ้าพ่อทองคำเจ้าแม่เนื้อทองผู้ที่ตัดสิน
ค่ะ
ตัดนรกเนาะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้แม่ครู
ครับผม
แล้วก็มาขอโชคได้เพิ่นว่าขอโชคขอลาภก็สิขอเพื่อ FC ได้สร้างบุญเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมืองนรกมันเป็นตาย้านเหลือเกิน
ครับผม
นี่ล่ะคือ มื้อนี้แม่ครูพา FC มาเบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวจะมีว่า อืม อืม
นี่เด้อค่ะอันนี้คือ สิให้เอกถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะถ่ายทำให้เบิ่งเพราะว่าแม่ครูมาขอบารมีเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ขอไหว้เจ้าที่เจ้าทานกับอยากให้ FC เนาะค่ะเพื่อนร่วมโลกเนาะค่ะ
ครับผม
ได้มีโชคมีลาภได้เงินได้คำได้บุญได้กุศลได้สร้างบุญกรวดน้ำทำบุญเนาะค่ะนี่ล่ะคือนรกบัดนี้ก็อยากให้วิทย์เนาะวิทย์จากนรกให้ขึ้นสวรรค์คือเพิ่นว่าเมืองสวรรค์เมืองนรก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันน่า
เอาเชิญน้องได้จากมาร่วมทำบุญกันได้ลูก40
กลัวส่ำใดเนาะค่ะ
บาท50 บาททำกันได้นะครับนะ
อันนี้คือสูบเสี่ยงทายเด้อค่ะเด้อ
ธูปเสี่ยงทายนะครับแม่ครูเพิ่นสิจุดนะครับมื้อนี้
อันนี้คือจุดอันนั้นของเพิ่นอันนี้คือของแม่ครูจุดเพื่อ FC เด้อค่ะ FC ทางไกลทางไกลให้เบิ่งเป็นตัวอย่างที่เฮาอยากสร้างบุญญ้อนหยัง
ครับผม ครับผม
เป็นแบบใด แม่ครูมาเบิ่งเพราะว่าปู่เลาให้มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งเมืองสวรรค์เมืองนรกให้เอกไทยเบิ่งให้เบิ่งคักๆเนาะ
ครับผม
เอกพารวยเด้อค่ะเด้อติดตามช่องเอกพารวย
ครับ
นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะติดตามเบิ่งนี่ล่ะว่าเป็นจั่งใดอันนี้ก็คือแม่ครูสิเสี่ยงทายให้ FC